อีเจคุณผู้ชม เรื่องนี้ไม่น่าจบง่ายๆ กับประเด็นดิไอคอนโอ้ดารานี่มีชื่อโยงเพียบจับตามองให้ดีนะเออ
อืม อืมขายออนไลน์ยังไงให้รวย
อืม
รู้ไหม
ไม่รู้
อ่ะต่อต่อต่อเรื่องนี้นะคะ
เอ อ
ก็เป็นเรื่องของอีเจ๊เคที่เพื่อนเขาเอามาเมากัน
อ๋อจริงเหรอ
อ๋อเจ้าชายกับเจ้าหญิงแอเรียล
สวัสดีจ้า
เออบอสบอกว่าเลิกรากันแล้วรู้จริงไม่จริงจอจี
จอจี้หรือเปล้่า อย่าไปเชื่อ เรื่องนี้ไม่จ้อจี้ดีกว่าเพราะว่าเรื่องนี้เขาเลี้ยงดูลูกดีมากๆเลย
ยังไง
สวัสดีคุณพ่อนะคะ
สวัสดีค่ะ
อ่าพ่อดูสัญญานั่นเองอ่าเทคนิคจากพ่อดูว่าเอ้ยเลี้ยงดูน้องเอมยังไง
เออ
ให้แบบดูดีมีสไตล์และตาชเป็นขวัญใจแบบนี้
อ่ะงาน
เร
เริ่มเลยอ่ะฟรี
ิ่มเลย ยังไงจ๊ะ
เรื่องราวของการขายออนไลน์ตอนนี้นะคะ ต้องบอกว่าเป็นเทคโนโลยีหนึ่งที่เข้ามานานแล้วในช่วงโควิด
ว่าไงจ๊ะเจตุ๊ก
อุ้ยฉันชื่อติ๊กค่ะ
ขนอะไรมา
นี่ ฉันมีทองมาขายออนไลน์ให้เธอ
ออนไลน์ได้ไงถ้าเกิดเธอแบบนี้ไม่ใช่ออนไลน์แล้วแหละ ออนไลน์ก็ต้องขายออนไลน์สิ
ก็นี่ไงเธอดูออนไลน์อยู่ไหม
ขอดูก่อน อุ้ยแม่ปลวก ปลวกข้างในเลย
เอ้า ก็ทองตีไงเนี่ยทองตีให้มันโป่งเนี่ย
อย่าอย่าอย่าเดี๋ยวมันถลอกเห็นไหมเนี่ย
เออ
เออก็เกี่ยวกับเรื่องออนไลน์
ใช่
สวัสดีก่อนเลยลูกขายลูกสวัสดีก่อนสวัสดีคุณผู้ชมก่อน
อ๋อนี่คือใครอะ
ลูกขาย
เธอชื่ออะไร
ชื่อพี
อ๋อบอสพี
ไม่ชื่อพีเฉยๆ
บอสพี พียังไง
ก็พีอิ่มมีพีมัน
อ๋อบอสพีสวัสดีค่ะ
จะให้เรียกบอสก็ไม่ก็ไม่ว่า
เพราะว่าอะไรเพราะว่าให้ให้เกียรติ
เออ ให้เกียรติ
อ่ะ <laughs> นี่คือลูกข่าย
<laughs> ลูกข่ายลูกข่าย
อ่ะอ่ะ
ลูกข่างมากกว่า เพราะว่าไม่พูดไม่จาอะไรเลยสวัสดีอย่างเดียว
อ๋อ เออเออ
สวัสดีจ้าเออ
อ่ะเอาทองเอาทองไปขายนะลูกเอาไปขาย
อ่า อ่ะตั้งก่อนอ่ะ
อ่ะอ่ะ
มาพูดกันถึงเรื่องของการค้าขายออนไลน์เป็นประเด็นกันเยอะมากเลย
อืม
ถ้าสืบสาวเรื่องไปตั้งแต่เอ่อแม่ตั๊ก
เอ
อ่าป่าเบียร์
อ จริง
อันนี้ก็เกี่ยวเรื่องของการขายออนไลน์ที่
อืม
เรื่องของการขายทองสุดท้ายแล้วปุ๊บทองที่ออกมามันโอ้โหไม่ได้มาตรฐานต่างๆบ้าง จนเขาเรียกว่าผ่านกระบวนการกฎหมายกันไป ต่อมามีอีกเรื่องเรื่องที่ส่งที่ส่งมาต่อก็คือเรื่องของการขายออนไลน์แบบธุรกิจดัง เรียกว่าหมื่นล้านเลยได้ไหม
มัน
หมื่นล้านสิ
โหมันมาก
มันมาก
มันมากมายมหาศาลมากๆ อันนี้ก็พูดได้นะคะ
เออ
เนื่องจากว่าตอนนี้กำลังเป็นที่สนใจเอออยู่ในกระบวนการแล้วก็เป็นที่สนใจในสังคม
อยู่กระบวนการอ่า
แล้วก็มีผู้เสียหายเนี่ยที่ออกมาแจ้งความดำเนินคดีอะเนาะอ่ะ
อืม ใช่ ธุรกิจนี้ชื่อว่า The Icon Group
จ้ะอืม
อืม ก็คือขายผลิตภัณฑ์ออนไลน์มีทั้งเรื่องของอาหารเสริมเกี่ยวกับบำรุง
อืม
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
ค่ะ
และแน่นอนว่าหนึ่งในนั้นก็คือเหล่าคนบันเทิง
ใช่
ที่เขาเรียกว่ามาทำงานร่วม มีทั้งเป็นพรีเซนเตอร์เองมีทั้งเป็น
ค่ะ ค่ะ
brand ambassador เอง แล้วก็ สาม ท่านที่มีชื่อขึ้นแท่นระดับบอส
ค่ะ เอ
อืม มีทั้งคุณมีน
อ ค่ะ
นะฮะ มีทั้งคุณแซม
อืม
มีทั้งคุณกันกันตาถาวร
ค่ะ อืม
สามคนนี้นะคือก็ขึ้นชื่อว่าระดับบอสจนหลายคนจับตามองกัน เอาจริงๆ คือพี่ปูนไม่ได้มีแค่นี้ที่อยู่ในเขาเรียกว่าอ่าเป็น คนทำงานอยู่ในเครือข่ายนี้นะครับ
ค่ะ
ก็คือมีดาราอีกหลายคนที่โดน
ใช่ อืม
ขุดเข้ามา ขุดเข้ามา แต่ทีนี้แหละหลายคนสงสัยว่าแบบธุรกิจนี้มันมีปัญหายังไง
อืม อา
ทำไมมีข้อสงสัยยังไง?
อา ฉัน ดิฉันขอเล่าตามที่คุณพอลนะคะ
เออ
ได้ออกกับรายการดัง
อา
ว่า ทำไมจู่ ๆ ถึงเกิดเคสแบบนี้ขึ้นมาได้
เออ
อา เนื่องจากว่ามันมีในช่วงระหว่างตอนหนึ่ง
อืม
เหมือนกับว่ามันมีการตัดขายราคา
ขายตัดตอน
คเออ สมมุติว่าฉันเนี่ยรับของมา
เออ
หนึ่งร้อย บาท แต่ฉันจะตัดราคาในตลาดกลาง
อืม อา
ขาย แปดสิบ ดีกว่าเว้ย เออจะได้ขายได้
เออ
แล้วทีเนี้ยมันก็กลายเป็นเหมือนเป็นผลกระทบในวงกว้างทำให้สินค้าเนี่ยขายไม่ได้
อืม เออ
อันนี้คือคำของบอสพอลที่เขาพูดในรายการดังนะคะ
อา คือต้องเล่าให้ฟังว่า
เออ
ในระบบของการที่เขาเซตธุรกิจมา มันก็จะมีเรื่องของการราคาลัด เอ่อ ลดหลั่นกันไปตามสเต็ปตามสเต็ปของกระบวนการทางธุรกิจ
อา ค่ะ
อ่า แป้ง ตั้งราคาไว้ประมาณนี้ ซึ่งคุณที่ไปขายในระดับนี้ต้องอยู่ราคานี้เท่านั้น แต่อีกคนที่ไปตัดราคาเนี่ยเขาขายถูกกว่าไง
อา ใช่ ขายถูกกว่า
เออมันก็เลยกลายเป็นปัญหา ทำให้มีการร้องเรียนของคนอื่นขึ้นมา
ม แล้วทีนี้เสร็จปุ๊บ
อา
พอ พอคุณพอลเนี่ยทราบเรื่องแล้ว
จ้ะ
คุณพอลเลยส่ง notice
อา
อ่าไปยื่นเตือนกับ กับเหมือน เหมือน dealer แม่ขายนี่แหละว่า
ห้ามทำนะ
เออ อย่าทำ ทีเนี้ยเขาก็รู้สึกว่า
เออ
อ่า คนเหล่านั้นอะนะ เขารู้สึกว่าไม่โอเค
อืม อา
ก็เลยรวมตัวกันแล้วก็
อืมเป็นกลุ่มเป็นก้อน
เป็นกลุ่มเป็นก้อน แล้วก่อให้เกิดเรื่องราวเหล่านี้เกิดขึ้นอันนี้คือคำที่ย้ำอีกทีนะคะ
อืม อา
เป็นคำที่คุณพอลพูดในรายการ
ใช่แต่ทีนี้มันทำให้หลาย
เออ
ๆ คนเจอผลกระทบไงว่าแบบ
ค่ะ
อา พอสุดท้ายแล้วมันมีการขุดข้อมูลขึ้นมา เฮ้ย มันไม่ใช่มีแค่คน สอง คน สาม คนที่โดนผลกระทบ หลากหลายคนที่ร่วมทำธุรกิจตัวนี้เนี่ย
ใช่
เขาก็ออกมาเผยรูปแบบของธุรกิจที่เขาได้ทำกันมาว่า
อืม
เรื่องของระบบการขายต่าง ๆ หรือว่าการทำงานต่าง ๆ เนี่ยเป็นยังไงบ้าง มีทั้งเรื่องของการฟังคลิป
อา
การชวนไปสัมมนา อ่า การเชิญชวนเข้ามาร่วมทำธุรกิจต่าง
อา
ๆ
ค่ะ
บางคนก็วางเงินไป โอ้โฮ เป็นหลักล้าน บางคนวางเงินเป็นหลักหมื่นหลักแสนก็ตามสเต็ปลดหลั่นกันไปอืม
เออ ค่ะ อืม โดยระบบของที่นี่นะคะ
อืม
จากข้อความของผู้เสียหายรวมถึง
จ้ะ จ้ะ
เอ่อ เน็ตไอดอล
เออ
เอ่อ ยูทูบเบอร์เนี่ย เขาก็เล่าให้ฟังว่า
อืม
เขาจะเสียตังค์ไปเนี่ย เก้าสิบเก้า บาท ถ้าเกิดสมมุติเราเป็นคนดัง
จ้ะ
ใช่ไหม
อา
ฉัน ดี เอ็ม ไปหาเธอ เธอเข้ามาเธอจะไม่เสียอะไรเลย
จ้ะ
แต่สมมุติถ้าเกิดเธอเข้าห้องนั้นห้องนี้
เออ
อัปคอร์สไปเรื่อย
ค่ะ
ๆ
ค่ะ
มันก็จะเสียค่าใช้จ่ายขึ้นไป เพิ่มขึ้นไปเรื่อย
อา
ๆ อะไรประมาณนี้อืม
อืม ๆแต่ทีนี้หลายคนถามว่า ทำไมถึงมันมีเครือข่ายเยอะขนาดนั้นเพราะว่าสังเกตไหมว่า
ค่ะ
ในเรื่องของรูปแบบการทำงานเนี่ย มีคนดังเข้ามาเกี่ยวข้อง
อืม
อา คนดังคือใคร คนดังคือคนของประชาชน
ค่ะ
เมื่อคนของประชาชนมาทำธุรกิจอย่างหนึ่งอะ เราเป็นคนธรรมดา เฮ้ย ดาราที่เราชอบ
เออ เขายังทำเลย
คนดังที่เราชอบเขายังทำเลย
เออ
ฉะนั้นปุ๊บ มันต้องดีจ้ะแม่จ๋า มันต้องรวยตามเขาจ้ะแม่จ๋า
เออ เออ
เออ ฉันก็เลยแบบ อา โอเค เชื่อมั่นใช้คำว่าเชื่อมั่นก็เลย
ค่ะ อืม
อะ เราก็เลยยอมควักเงินลงไป แต่พอสุดท้ายปุ๊บเนี่ย ผลตอบรับที่ได้มาบางคนที่ อ่า ได้ผลก็มี
มี
อา บางคนที่ไม่ได้ผลก็มี
อืม อืม
มันทำให้คนที่ไม่ได้ผลเนี่ยออกมาพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่า อุ๊ย ฉันลงทุนไปแล้วเนี่ย ของมันขายไม่ออกเลย
เออ
ของมันขายไม่ออกเลย คุณเอาไปจัดการหน่อยแต่สุดท้ายปุ๊บคนที่ดูแล
ค่ะ
คนที่ดูแลปุ๊บ เขาไม่ได้มีการส่วนช่วย ทำให้เงินที่
อือๆ ๆ
ที่ลงทุนไปนั้นน่ะไม่มันจมพอมันจมปุ๊บบางคนที่ลงทุนเนี่ย
มันจมอะ เออ
เขาไม่ได้มีเงินถุงเงินถังที่แบบ
อา
ควักมาจากของตัวเองฉันไม่ได้มีเงินเก็บ
ต้องไปกู้เออ
บางคนไปกู้มาบางคนไปยืมคนนั้นมา
อืม อืม
บางคนแบบเอาเงินก้อนสุดท้าย
ในชีวิตอะ
มาใช้
เออ
สุดท้ายปุ๊บมันไม่ได้เป็นอย่างที่คิด
ค่ะ เพราะว่า เนาะ มีบางคนอย่างที่ทราบข่าวอะเนาะ ก็ ก็แบบตัดสินใจจบชีวิตลงไปเพราะว่าไม่มีเงินไปต่อทุนแล้ว
อืม
เพราะว่ามันจม
ใช่
เออ
มันก็เลยกลายเป็นเรื่องที่หลายคนนั้นจับตามองอย่างมากเลยทีเดียวว่า ผลสุดท้ายแล้วเรื่องราวของธุรกิจออนไลน์แบบนี้จะจบลงที่ไหน
อืม
ซึ่ง ณ ตอนนี้เองเรื่องของไม่ว่าจะเป็นบอสใหญ่ก็ดี บอสต่าง ๆ ก็ดี คนที่อยู่ในกระบวนการ อ่า อยู่ในระบบ ระบบนี้เนี่ย ก็กำลังผ่านกระบวนการในการให้ข้อมูล
ค่ะ
กับเจ้าหน้าที่เอง
อา
ว่า สุดท้ายแล้วเนี่ย ระบบที่เซตมาเนี่ย มันจะกลายเป็นปัญหา ส่งผลกระทบในวงกว้างหรือเปล่า หลายคนโยงไปว่า เฮ้ย มันอาจจะพ่วงเกี่ยวกับ เคย เคยมีธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องของแชร์ลูกโซ่ อารมณ์ประมาณนี้
เออแม่มณี
เออ อะไรอย่างเงี้ย
อะไรใดเอย
คือ หลายคนตีความไปรูปแบบนั้น แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยจะใช่หรือไม่ใช่ยังไง
ค่ะ
รออย่างเดียวคือกระบวนการทางกฎหมาย
ใช่ ต้อง ต้องรอกันก่อนนะคะ
อืม
เพราะว่าถ้าเกิดตอนเนี้ยคุณพอลเนี่ยก็เป็นผู้บริสุทธิ์อยู่เนาะอา
อืม
ตามขบวนการกฎหมายนะอา
ใช่แต่ทีนี้แหละหลายคนมองว่า
อืม
อ้าว แล้วพอไปพูดถึงเรื่องรายได้ขึ้นมา เพราะว่าในระดับสูง
ค่ะ
ๆ เนี่ย รายได้เขาก็จะแบบอีกมูลค่าหนึ่ง ตัวพรีเซนเตอร์ต่าง
อืม
ๆ ก็จะได้อีกมูลค่าหนึ่ง
ใช่
ตัวบอสต่าง
ใช่
ๆ ก็จะได้อีกมูลค่าหนึ่ง
อา
คนมาจับผิดคนบันเทิง
งั้น งั้นขอยก หนึ่ง เคสได้ไหมหนึ่ง
เออ
เคสที่ไปสัมภาษณ์มากับตัวเองไปคุยกับตัวเองก็คือพี่แซมเนาะก็จะเป็น
เออๆ เออ
เราก็จะเป็นหัวแรก ๆ ที่เข้าไปในเออ
พี่ปูนไปถามเองจำได้วันนั้นที่เจ๊ไปถามเลยว่าแบบ เฮ้ย เรื่องของรายได้ล่ะ
ค่ะ
มีการจัดการกระบวนการที่พี่แซมได้รายได้มายังไง พี่แซมตอบว่าไงนะ?
อา เดิมเนี่ยระบบการขายของแบบเนี้ย
อืม
รายได้สมมุติว่าพี่เนี่ยเป็นพรีเซนเตอร์สินค้าตัวนี้
ค่ะ
เขาเนี่ยเขาจะมีแบ่งรายได้ให้ สอง แบบ อันนี้ก็คือเดิมนะคะ เป็นแพลตฟอร์มที่เขาทำมากันตั้งแต่นานนมแล้ว
อืมๆ อา
อา ฟรี ฟรีขายกาแฟให้พี่
อา
ฟรีอยากได้เงินยาว ๆ ไหม
อืม
หรือว่าฟรีอยากได้แค่พรีเซนเตอร์อย่างเดียว ฟรีอยากได้แบบไหน
ยาว ๆ ยาว ๆ สิเออ
อา ยาว ๆ พี่ พี่ พี่รักฟรีมากเอางี้ดีกว่า
อา ยังไง?
ฟรี เดี๋ยวฟรีเป็นพรีเซนเตอร์กาแฟตัวนี้ให้พี่นะ
ได้
เดี๋ยวกาแฟพี่ขาย สิบ บาท เดี๋ยวบาทหนึ่งเนี่ยจากรายได้จากการขายพี่ให้ฟรีเลย
อา
แต่พี่ไม่ได้มี
เออ สมมุติ สมมุติว่าแบบพี่ขายได้ หนึ่งล้าน ชิ้น
อา
ก็ หนึ่งล้าน บาท
เออพี่ให้เลยพี่ให้ฟรีเลยล้านหนึ่งเลย
เออ โอ้
อันนี้มันเป็นเปอร์เซ็นต์แบบนี้แต่แต่มันมีหลายแบบจริงๆซึ่งระบบเนี้ยมันมีการใช้มานานแล้วสำหรับืการขายออนไลน์
อา อืม อ ม เป็น แพตเทิร์น การทำธุรกิจออนไลน์
เออมันมีมานานแล้วมันมีเป็นสิบปีแล้ว
อืม อืม
นอกจากพรีเซนเตอร์ที่แบบว่าสมมติฉันยาสระผมเนาะ
ค่ะ
อ่าฉันหนึ่งครั้งฉันรับสองแสนอันนี้คือจบปิ้งอ่ะสมมตินะ
เออ อา
หรือหรือแบบอะไรมันมันมีหลายแบบมากแต่ซึ่งพี่แซมเนี่ยตอนที่เราคุยกับพี่แซมใช่ไหม
เออ
เราก็ถามพี่แซมว่าพี่แซมรับเป็นค่าพรีเซนเตอร์ปกติหรือเขาเขาแบ่งเปอร์เซ็นต์ให้พี่
ๆยังไง เออ เออ พี่แซมบอกว่า
พี่แซมอ๋อก็พี่ขายอะไรได้เป็นเอ่อผลิตภัณฑ์ที่พี่ช่วยเขาคิดเขาทำอะไรอย่างเงี้ย
อืม
พี่แค่คิดเออ
เออ
อันเนี้ยก็จะเป็นได้หนึ่งเปอร์เซ็นต์ไปอะไรอย่างงี้แล้วแล้วกันว่าไง
เอ อ พี่กันก็บอกว่า เอาจริง ๆ คือตอนแรกที่พี่กันให้สัมภาษณ์อะจำได้เลยว่า
เออ
พี่กันก็บอกว่า ผมได้แบ่ง แบ่งมา
อะแต่ทนาย
เออแต่ทนายบอกว่า ไม่ ๆ ๆ ๆเป็นเงินเดือน
อ๋อเออเออ อ๋อเออเออ
อันนี้แหละเป็นช็อตที่ เอาจริง ๆ คือกระแสสังคมวิพากษ์วิจารณ์กันมากในเรื่องเนี้ยว่า
อืมอืมอืม
สุดท้ายแล้ว ความจริงคือส่วนไหน
เออแล้วมีนอะมีนว่าไง
มีนก็บอกว่าเป็นเงินเดือนเหมือนกัน
อ๋อ
เออแต่ทีเนี้ยพีกสุดคืออะไรรู้ไหม
เออ
บิ๊กบอสออกมาบอกในรายการบอกว่าทุกคนคือได้เปอร์เซ็นต์จากการขาย
เออ จ้ะ แสดงว่าพี่แซม
ถูกต้องไง
เออ
เออ
อ่ะอ่ะอ่ะเดี๋ยวติดตามกันต่ออืม
อ่าไม่อันนี้คือ ไปดู อ่า ไปดูอ่า
อืม
เพราะทุกคนน่าจะเห็นทุกอย่างหมดแล้ว แต่ทีเนี้ยกระบวนการเหล่านี้มัน มันจะผิดหรือไม่ผิดยังไง อันเนี้ยสุดท้ายแล้วคือเราไม่ใช่ เอ่อ เขาเรียกว่ากระบวนการในการตัดสิน
เออใช่
ก็ต้องรอให้ผ่านการพิจารณาของศาลแล้วกันว่ายังไงถือว่าเป็นอีกมุมหนึ่งที่เตือนออกมาให้คนได้เห็นกันมากกว่าว่า
ใช่ เนาะ
เฮ้ย การทำธุรกิจต่างๆ
ใช
มันมี่ความเสี่ยง
เออ
ทำอะไรก็แล้วแต่มีความเสี่ยง ฉะนั้นปุ๊บต้องศึกษาให้ดีก่อน ทุกคนย้ำเนาะ อันนี้คือศึกษาจริงๆอ่ะ เออ
พอละเรื่องนี้พอละ
เอามา เอาเรื่องที่อยากจะรู้บ้าง
เรื่องนี้
จ้อจี้หรือเปล่าอีเจ๊
เรื่องนี้ก็ศึกษาเหมือนกัน
ศึกษารู้ใจ
ศึกษารู้ใจเรื่องคนอื่นว้าว
ศึกษาแบบนี้หรือเปล่า
จุ๊บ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 ใคร
ไม่ไม่ไม่เราเราไม่ใช่เจ้าชาย เราไม่ใช่เจ้าชาย
หรอ
เออ
อาจจะเล่าให้ฟังแล้วกันนะ
ยังไง
เรื่องของเจ้าชายกับเจ้าหญิงแอเรียลเนี่ยเขาอีเจเคไปเป็นไปหาเพื่อน
เออ อีเจ๊
เออ อีเจเค
เออ
หาเพื่อนเสร็จปุ๊บเพื่อนเมาให้ฟังว่าเจ้าหญิงเจ้าชายเดี๋ยวเขาเลิกกันหรือเปล่า
อ่า เออ เพราะว่าแบบดูแบบ เอ้ย เจ้าชายเขาก็แบบไม่ค่อยแบบแฮปปี้ เขาเจ้าชายก็แบบมีคนอื่นอยู่เรื่อยเปื่อยใดๆเออ
เออนั่นอันนั้นก็คือในความใช่ป่ะ
ในความของเพื่อนอีเจ๊เคเล่ามา
เออทีนี้อีเจเคเขาอยากรู้จากฉันไงอีเจเคก็โทรมาถามว่าเออไฮโซปูน
อ่า ยังไง
รู้เรื่องเจ้าชายบ้างหรือเปล่า
ในฐานะที่สนิทสนมอย่างนี้เหรอ
ในฐานะที่ฉันก็ก็มักจีกับเจ้าชายอยู่เออ
อ่า อะ
มักจี
เอาดีๆ อย่าโป๊ะ
ไม่โป๊ะ
อ๋อไม่มีนอกมีใน
ฉัน ไม่มี
โอเค
ตอนที่เจ้าชายเปิดตัวเจ้าหญิงวันแรกฉันอยู่ตรงนั้นฉันถามเจ้าชายว่า
เออ เออ
แต่งเลยไหมเจ้าชายคะ
เจ้าชายบอกว่า
โอ๊ยไม่เอาแล้ว พี่จะคบใครเป็นจริงเป็นจัง
อุ๊ย แรงมาก
ก็แค่เอามาดูแลพี่ตอนที่พี่เป็นแบบนี้นี่แหละ
อุ๊ย แรงมาก
แต่ว่าเจ้าหญิงก็ไม่ธรรมดานะคะ มีสายสืบจากภาคเหนือค่ะ โทรมารายงานดิฉันเองบอกว่า
ว่า ว่า
โอ้ยเจ้าหญิงเนี่ย เดิมทีเนี่ย ที่แอปแอปบอกว่ามีธุรกงธุรกิจเนี่ย
ค่ะ
โอ้ยไม่มีแล้ว ไม่มีแล้ว
อ้าว ไม่มีแล้วเหรอ?
เป็นหนี้ก็เลยกะว่าจะมาเกาะเจ้าชายก็เลยไป
เป็น
พอแล้ว อุ๊ยพอ พอพอ พอพอ
อุ๊ย พอเลยเหรอ
เออพอก่อน
มันยังมันอยู่เลยนะ
ไม่ไม่ได้แล้วให้
เจ้าชายเขาจะฟ้องเจ๊เปล่าเนี่ย
เจ้าชายรู้แล้วล่ะ <laughs> ไปเจ๊เคพูดค่ะ
เออ เออ
ไม่อยากพูดแล้ว
อืม
ฟ้องเจ๊เค
หลากหลายเรื่องราวทั้งข่าวทั้งหวานที่ต้องติดตามในเมืองไทย ล่าสุดนี้มีประเด็นใบ้อีกแล้วจ้า จากเพื่อนบ้านอีเจเคอย่างจิมอยร้อยแปด วี หนึ่ง ที่ออกมาโยงคำใบ้ เผยโจทย์ให้ทายกันอีกแล้ว บอกถึงคนดังในวงการบันเทิงว่า เจ้าหญิงแอเรียลเนี่ยกำลังถูกเททิ้ง เลเอาจากตำแหน่งแล้วจ้า เพราะเจ้าชายหาได้หยุดที่ฉี่ไม่ เนื่องจากเหล่าสายสืบหลายสำนักเห็น เจ้าชายก็ย่องเบาไปม่วนแซบม่วนจอยกับเหล่านางสนม สาวชาวบ้านเป็นว่าเล่น เรื่องราวเป็นแบบนี้ไหนลองมาดูซินิทานเรื่องนี้จะสนุกยังไงสำหรับคำใบ้โยงให้จับตาคนในวงการบันเทิง มีนิทานมาจากซีมอยร้อยแปด วี หนึ่ง เพื่อนบ้านในเมื่อวันของเจนี่แหละจ้า บอกแบบนี้นะว่า เลิกกันไวจุง แต่ผู้ก็ไม่เคยพักเลย มีใหม่รายวัน ไหนบอกรักเจ้าหญิงแอเรียลที่สุดไง แฮชแท็กอีพีเมียเจ้าชายอสูรก็ขึ้นมาทันทีเลย เมื่อลองเข้าไปส่องเหล่าความเห็นของคนในโลกโซเชียลออนไลน์เนี่ย ก็พุ่งเป้าชี้โพงกันไปต่างๆนานานะจ๊ะ ส่วนจะใช่คนที่คิดหรือเปล่าเนี่ย ก็เอาเป็นว่าให้เขาออกมาตอบเองกันแล้วกันนะจ๊ะ
เออ เอาจริง ๆ คือถ้าเกิดว่าเป็นคู่ที่ตามที่ เจ๊เค บอก
อ่ะ
ตามที่เจ๊บอกมา
อ่ะ
ฉันเขาก็ ฉันก็จะเห็นเขาลงคู่ภาพคู่กันฉ่ำปอดอยู่ จะมาเลิก
อ๋อเหรอ
เลิกรักยังไง จอจี้ปะเนี่ยอีเจ๊
ก็ไม่รู้อ่ะ เพราะว่าครั้งแรกอ่ะ ที่เขาพูดว่าอ๋อพี่ไม่แต่งหรอกก็ก็แค่เนี้ยแหละ จะคบจะเลิกหรืออะไรกัน
ฟอร์มหรือเปล่า ฟอร์มหรือเปล่า
หรอ
ฟอร์มหรือเปล่า
ไม่รู้ว่า
เออ เอาจริง ๆ คือหลายคนก็แบบ อุ๊ย ไม่หรอก ไม่หรอก สุดท้ายปุ๊บก็แบบ อุ๊ย แทบเช้าอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เออ แยกยกตัวอย่างไปล่ะเออ
อ๋อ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 แต่สภาพเจ้าชายก็ไม่ไหวแล้วนะ
<laughs> แรงมาก
เออเออไม่น่าเรียกเจ้าชายเนาะ
เอ้ย ไม่พูดแล้ว อ่ะ ตัดเรื่องเจ้าชายมาดูพระเอกหนุ่มคนนี้ดีกว่า
เออ อ่ะได้อ่า
เอ อ
คุณพ่อ
พระเอกหนุ่มก็คือคุณพ่อของพระเอกหนุ่มเออ
อ๋อ
ก็นี่คือลูกคุณพ่อเนื้อหอมมาก อยากสมัครเป็นลูกอีกคนหนึ่งจังเลย อ่า
ใช่
อ พ่อดู๋สัญญา อ่า นี่ก็คือคุณพ่อของน้องเอม อุ้ยพระเอกช่องวันสามสิบเอ็ด
ใช่
ตอนนี้ก็คือแบบกระแสคือฉ่ำมาก ได้ฟังสัมภาษณ์น้องเอมหลายๆครั้งไหม เป็นคนที่มี mindset ดีมาก
จริง
เออ ซึ่งเขาเลยบอกว่านี่แหละ การเลี้ยงดูลูกที่ดี ลูกไม้หล่นใต้ต้น อ่า ยังไงบ้าง ฟังคุณพ่อดูดีกว่าจ้า
สวัสดีค่ะพ่อ
สวัสดีครับ
เด็กทุกคนที่โตขึ้นมาพ่อแม่ทุกคนผู้ปกครองทุกคนก็อยากจะทำให้เขามีมุมมองมี คือทุกคนจะมีทัศนคติต่อเรื่องต่างๆที่มันเกิดขึ้น ไม่ไม่จำเป็นต้องเหมือนกันแต่อะไรก็ตามที่เขารู้สึกต่อเรื่องต่างๆแล้วเขาแก้ไขปัญหามันได้เขาไม่รู้สึกลบเขาไม่รู้สึกแย่เขาไม่รู้สึกท้อแท้เขารู้สึกว่าอ๋อยังยังทุกอย่างทำให้ดีได้ทุกอย่างเป็นเป็นเป็นความสุขได้ก็จะเป็นทัศนคติที่ดีที่ที่เวลาไปเจอเรื่องอะไรก็จะไม่ไม่ทุกข์มากอย่างเงี้ย
เคยมีบทสัมภาษณ์หนึ่งเขาบอกว่าเขาอะแบบเหมือนคุณพ่อไม่ไม่ได้กดดันขนาดนั้นนะเพราะทุกครั้งที่เขาจะเกรงใจเขาจะทำอะไรเขาจะเกรงใจตลอด
เขาก็อยากจะทำให้มันดีแหละก็ผมว่าเด็กทุกคนก็ที่ที่เวลาได้รับโอกาสอะไรอย่างเงี้ยทุกคนก็อยากจะทำให้มันดีแล้วคำว่าดีก็คือดีด้วยด้วยตัวฉันเพราะฉันเป็นผู้ไปทำแต่คราวนี้แต่พ่อฉันเขาก็เคยทำดีมาก็เลยเอ๊ะแล้วฉันจะดีเท่าเขาไหมก็ไม่เป็นไรผมว่าดีเท่าหรือดีกว่าหรือไม่ดีเท่าก็ไม่ผิดเพราะมันคนละคน
โอ้ย
ดีเนาะ
ดีมาก
คือ คือคุณพ่อเขามี mindset ดีแบบนี้แหละ นึกออกไหม
เอฟเอฟทองไปเลยลู
<laughs> ใจเย็น
กอ่ะอ่ะ
ใจเย็นอย่าไปหลอกขายเขา
อ๋อเหรอ
อย่าหลอกขายเขา นี่มาขายกับนี่ดีกว่า ให้นี่เป็นตัวแทนได้ไหม
ได้เป็นตัวแทนเป็นทองแม่ตุ๊ก
เออ เออ
กับบอสพี
<laughs> เอาไหม ซื้อไหม
ได้ ซื้อ
อ่า โบกมือลาก่อน ไปขายของก่อน
อ่ะ บายคุณผู้ชมไปก่อนเพราะช่วงนี้เงินไม่ค่อยมีเลยเนี่ยอ่ะอ่ะไป
เออ ไหนขอทองหน่อย
ฉันให้เธอเอฟ
เออเอฟเลยอ่าไปเออ
นะเอาไป อุ้ยเห็นไหมทองหนักมากเออ
เออ บายบา
มาเร็วๆมารีบรีบเอฟเร็วๆ
ย เอออุ้ยทองแดงเชียว
<laughs>
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe อัปเดตข้อมูลข่าวสารผ่านทางแพลตฟอร์มคมชัดลึกออนไลน์ครับ